สำหรับในคลิปนี้นะครับวัตถุประสงค์ก็คืออยากให้เพื่อนๆไม่พลาดเรียกอย่างนั้นนะครับว่าไม่พลาดนั่นเองส่วนมาไม่มาแล้วแต่คนจะเชื่อนะครับอันนี้ย้ำก่อนนะแล้วแต่จะเชื่อว่ามาหรือไม่มาย้ำตรงนี้ก่อนเอาล่ะทีนี้ในข่าวที่เราได้กันมาเนี่ยอยู่ประมาณวันที่12กุมภาพันธ์นั่นเองนะครับหรือว่าอีกประมาณ20วันอ่ะ15วันเดี๋ยวมันจะมาแล้วนะครับโดยผมต้องบอกก่อนนะครับว่าแอสตาครึ่งปีศาจ ยังไงมันก็ควรที่จะเก็บเหมือนตัวจูเลียสนะครับควรที่จะเก็บ ใน ID อ่ะมันต้องมีอ่ะมันเป็นของที่ต้องมีดังนั้นเวลาของเราเหลืออยู่แค่ประมาณ15วัน สิ่งที่ดีที่สุดคือดองเพชรนะครับแต่ว่าถ้าหากใครอย่างตอนนี้มีตู้ซีซั่นมาแล้วและดันใช้เพชรหมดไปแล้วเนี่ย อาจจะต้องเสียใจด้วยนะครับเพราะว่าคุณอาจจะดองไม่ทันจริงๆมันไม่มีทางเลือกเนาะแต่ว่าผมก็ได้ลงคลิปบอกไปแล้วนะว่าให้เลือกเอาแค่ชาลอตพอแล้วไม่ต้องสุ่มเหตุผลก็เป็นตามนี้แหละเพราะจริงๆก่อนในนี้ผมเคยลงคลิปบอกไปแล้วว่ามันอาจจะมาสิ้นเดือนนี้ก็ได้แต่สิ้นเดือนนี้มันไม่มาเพราะมันเลื่อนเหตุผลคือว่าปกติเนี่ยซีซั่น3ต้องมาวันที่10ใช่ป่ะแต่มันมา18มันก็เลื่อนไปประมาณ10วันอะเห็นป่ะเนี่ยก็เลื่อน10วันเหมือนกันคือจากสิ้นเดือนแทนที่จะมาก็เลื่อนไป10วัน ก็มา ประมาณสักวันที่10 12อะไรเงี้ยมันก็เฉลี่ยจากที่ผมคาดนะแล้วเดี๋ยวอันดับต่อมาเราต้องคุยกันว่าแอสตาเนี่ยทำไมถึงคาดว่าและคิดว่ามันจะมาก่อนเนื่องจากว่าในส่วนของตัวละครแอสตามันจะมาในบทที่8นะครับมันมาบทที่8นะ หมายความว่า <laughs> คือบทที่8มันมาแล้วไง มันมาบทที่8แล้ว ตอนนี้บ้านเรามันบทที่7แล้วแล้วมันจะไปบทที่8ในเร็วๆนี้แล้วอ่ะตัวละครทุกอย่างมันเตรียมพร้อมไว้หมดแล้วถ้าใครทำ quest บทที่7ก็น่าจะเห็นนะครับว่ามันมีในส่วนของตัวละครยูโนะมาแล้วนะ มีมาแล้วนะ ยูโนะร่างใช้พูดร่างเนี้ยไม่อันนี้ร่างชุดว่ายน้ำ เนี่ยร่างเนี้ยมันมาแล้วนะครับโอเคป่ะถ้าใครเดิน quest จะเห็นเลยว่าเจอแล้วอ่ะตัวเนี้ยบังคับใช้มีแล้วนะครับดังนั้นตัวอื่นๆเดี๋ยวมันก็มาครับเร็วๆนี้ผมบอกเลยอีกอย่างนึงเดี๋ยวมีคนบอกว่าอ้าวแล้วอย่างนี้ราชินีแม่มดจะมาตอนไหนจะมาเมื่อไหร่เพราะหลายๆคนถามหากันนะเนื่องจากว่าตัวละครนี้มันใช้คู่กันใช่ไหมผมก็จะบอกว่าสมมุติว่าราชินีแม่มดจะมาก่อนมาหลังเราไม่สนใจ อยากให้มาก่อนส่วนตัวอยากให้มาก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะได้ใช้สุ่มและราชินีแม่มดถามว่ามาก่อนมาหลังเราไม่สุ่มก็ได้เพราะมันจะอยู่ในตู้ rate up แบบนี้เลย เห็นชัดเจนใช่ไหมครับว่าตัวละครที่เป็นซีซั่นหรือฮาโลวีนอยู่ในนี้ทั้งหมดทุกตัวเลยครับหมายความว่าอนาคตจะไม่มีคำว่าตัว limited ชัดเจนตรงนี้ก่อนนะหลังเปิดแอสตาเสร็จต่อไปก็เป็นยามิตัว limited ไม่มีนะครับ เนี่ยผมเลยอยากบอกกับเพื่อนๆตรงนี้ไงเนี่ยอาชาลอต โฟโกเลียนแจ็คอยู่นี่3ตัวเป๊ะเลยเนี่ยใน rate นี้เลยเห็นชัดเจนผมเลยบอกอยู่ตรงนี้ว่าคือทำคลิปบอกแล้วว่าอย่าสุ่มนะเนี่ยคือเหตุผลครับเพราะคุณมีสิทธิ์ได้ในอนาคตอยู่แล้วแล้วก็ถ้าใครมีตอนนี้ถามว่าเล่นได้ยาวไหมก็ไม่อีกมันก็ไม่ได้ยาวขนาดนั้นอีกเนี่ยมันมีปัญหาตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาคุยก่อนว่าแล้วแอสตาเนี่ยใช้เพชรอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ถึงจะพอ โดยเบื้องต้นอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมขอกลับเซิร์ฟไทยแล้วกันนะจะได้คุยกันรู้เรื่องนะครับ เอาโดยเบื้องต้นตอนนี้ผมเก็บตั้งแต่เปิดจูเลียตได้เสร็จไม่ใช้เพชรเลยย้ำไม่ใช้เลยนะน่าจะ10กว่าวันละครึ่งเดือนแล้วอะประมาณครึ่งเดือนเนาะมันได้อยู่ประมาณเนี้ยแล้วนะครับและเดี๋ยวทีนี้มันจะมีในส่วนของ quest อีกที่เราจะได้เพิ่มเติมไปอีก นะครับหมายความว่ามันจะบวกไปอีก 1,200 เพชรแล้วก็อาจจะได้ การ์ดที่เราอะไรนะบัตรตั๋วครับเนี่ยเห็นป่ะเพชรเดี๋ยวเราก็จะได้บทที่8เพราะบทที่8มันมามันรอแล้วอ่ะมันจ่อคอแล้วอ่ะครับ เนี่ยแล้วก็มีตรงนี้อีกที่เราจะได้อีก ชัดเจนนะครับมาเร็วๆนี้ผมบอกเลยแอสตาขึ้นปีศาจมันมาบทที่8แล้วเนี่ย มันจะมาแล้วอ่ะ ชัดเจนนะครับเนี่ยอยากบอกไปตรงนี้ก่อนแล้วถ้าหากใครวันนี้ แบบเพิ่งใช้เพชรเหลือศูนย์นะอ่ะผมมองว่าเหลือศูนย์เลย ยังไงคุณก็มีไม่พอครับเหตุผลเป็นดังนี้เดี๋ยวมีหลายๆคนถามว่าแอสตามันการันตีเท่าไหร่โดยเบื้องต้น200โล200โลเหมือนทุกที่แต่ปัญหาก็คือว่าตอนนี้เราตอบไม่ได้ ว่ามันใช้ตั๋วแบบไหนซึ่งข่าวที่เราคุยกันนะตอนนี้อ่ะเดี๋ยวเอาภาพขึ้นให้ดูก่อน มันบอกว่าไม่ได้ใช้บัตรพิเศษมันไม่ได้ใช้บัตรม่วงอ่ะมันไม่ได้ใช้บัตรแดง ถ้าไม่ใช้ก็ถือว่าดีเพราะว่าเราจะสามารถประหยัดเพชรไปได้อ่ะเช่นสมมุติถ้ามันเป็นบัตรแดงนะครับคุณจะต้องใช้ถึง 30,000 เพชรการันตี200โลนะครับการันตี200โลนะ 30,000 เพชรนะจากปกติ 24,000 แต่ว่าถ้าหากไม่ใช้งั้นหมายความว่าก็เหลือ 24,000 24,000 เพชรเหมือนเดิมโอเคไหมแล้วส่วนตั๋วตรงนี้คุณก็ค่อยเอาไปเปิดเผื่อได้อีกเพราะแอสตาควรเป็นตัวละครที่ติด5ดาวนะและควรมีการ์ดของมันด้วย ทั้งตัวและการ์ดดีมากๆควรมีทั้ง2อย่างและการ์ดสามารถใส่ให้กับตัวอื่นที่เป็นโล่ได้อีก นะครับก็เป็นประมาณนี้แล้วเนาะสำหรับข่าวก็เบ็ดเสร็จอยากจะบอกเป็นประมาณนี้ว่าถ้าหากใครยังไม่ได้ดอง วันนี้ คุณต้องเริ่มดองได้แล้วนะ โอเคป่ะแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะการันตีอ่ะงงว่ามันอาจจะไม่พอแต่คุณอาจจะแบบเติมสัก 3,000 บาทเพื่อเอาแอสตาอันนี้มันก็ยังดีกว่านะครับดีกว่าเช่นอย่างหลังจากนี้อ่ะเดี๋ยวผมไปเซิร์ฟญี่ปุ่นอีกที เดี๋ยวหลังจากนี้มันจะมีในส่วนของตัวละครอื่นๆมาด้วยเช่นแลงกิสจริงๆเนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าควรที่จะมีติด ID ซึ่งผมก็ไม่ได้เถียงน้องชายของฟินลันอ่ะเก่งไอตัวนี้เก่งไม่ได้บอกว่าไม่เก่งนะเก่งมากด้วย แต่ประเด็นก็คือว่าถ้าตัวนี้มันมาสมมุติถ้าผมไม่พลาดเนี่ยมาสิ้นเดือนนี้อาจจะวันที่28ปัญหาก็คือว่าระยะเวลามันแค่28กับวันที่12อ่ะ เข้าใจความหมายใช่ไหมมันแค่ไม่กี่วันเองนะ <laughs> คือสมมุติถ้าตัวนี้สมมุติว่าเปิดปุ๊บแล้วมันเล่นได้1เดือนเฮ้ยเปิดเลยผมก็จะบอกเปิดเลยแต่ประเด็นคือมันแป๊บเดียวอ่ะมันแป๊บเดียวเลยอ่ะ10วันมันปุ๊บหายแล้วอ่ะมันเลยเนี่ยมันเป็นเหตุผลเนี้ยผมเลยแบบบางตัวมันเก่งบางตัวควรมีเก็บแต่ปัญหาคือมันเก่งแค่แป๊บเดียวอ่ะหรืออย่างตัวละครฟาน่า3ตา ตัวนี้ถามว่าเก่งไหมเก่งเก่งเก่งเลยดีพอๆกับไลอาเลยเผลอๆดีกว่าด้วยซ้ำเพราะลงดันได้ดีกว่าด้วย มันก็เก่งเหมือนกันแต่ถามว่าถ้าหากแอสตามามันก็ คือเพชรมันไม่พออ่ะงงมากคือแต่ละตัวผมบอกก่อนตัวเกมมันออกแบบมาเพื่อให้เรามีครบแต่ปัญหาคือแม่งเสือกรัด patch มาหมดเลย ปัญหาก็คือว่ามันเก่งมันอาจจะอยู่ได้ไม่นานอ่ะเก่งเก่ง5วันเก่ง7วันเก่ง10วันใช่ไหมเนี่ยมันเลยมีปัญหาผมเลยอยากย้ำตรงนี้ว่า เอาแบบทั้งทีอ่ะไหนๆเอาทั้งทีเอาเก่งแบบระยะยาวได้ไหมเช่นอย่างอ่ะแม่งก็วนกลับมาที่จูเลียสเหมือนเดิมอีกแล้ว มันยาวไงก็ตัวนี้มันยาวจะให้พูดว่าไงอ่ะก็มันใช้ได้ยาวอ่ะเนี่ยคำตอบมันก็จะกลับมาที่เดิมยังไงจูเลียสก็มีคนเล่นหรือในส่วนของชาร์ลอตส่วนชาร์ลอตเนี่ยมันใช้กันอยู่2ร่างนะครับ ร่างน้ำเงินซึ่งตอนนี้เราเปิดกันได้ฟรีอยู่ละเก็บไปเลยอีกร่างก็คือชาร์ลอตเขียวมันต้องมีทั้ง3ร่างอยู่แล้วปะแดงน้ำแดงฟ้าเขียวอะ
としては当然。
ยังไงมันก็ต้องมีอะเห็นปะแต่ถามว่าต้องเอา5ดาวไหมก็คือไม่อีกแล้วมันอยู่ในตู้ซีซั่นด้วยเราสามารถเปิดฟรีได้อีก ชัดเจนนะครับมันอาจจะมาในซีซั่นที่4ก็ได้เราต่อไม่ได้นะเพราะถ้าแอสตามาเป็นไปได้ว่าไอ้นี่อาจจะเป็นซีซั่น4มาเลย งงปะเพราะว่าบ้านเราแม่งรัด patch มาหมดแล้วไงมันอาจจะอยู่ตรงนี้แหละ มันอาจจะมาและย้ำอีกทีนะครับว่าอันนี้ผมอยู่เซิร์ฟญี่ปุ่นและเอาให้ดูแล้ว rate up ทุกตัวมันจะอยู่ในนี้หมดเลยดังนั้นเช่นอย่างราชินีแม่มดมาสุ่มดีไหมคำตอบคือไม่ ไม่เลยเพราะไม่อยู่ในตู้พวกนี้คุณมีสิทธิ์ที่คุณจะได้อยู่แล้วมันไม่ใช่ตัว limited อ่ะสมมุติถ้าเปลี่ยนเป็นจูเลียสเอ้ยอันนี้ต้องมีเพราะว่ามันจะไม่อยู่ในนี้ตัวละครไหนก็ตามที่มันไม่อยู่ในนี้คุณควรเก็บไว้มันคือตัว limited ไงนั่นแหละคือคำตอบนะครับก็สำหรับใครที่ ตามผมอยู่นะครับแล้วก็น่าจะเข้าใจว่าผมบอกแล้วว่าให้ดองให้อะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะมีประมาณผมนะส่วนตอนนี้ผมสุ่มได้อยู่สัก250 โลแล้วมั้ง กว่าแอสตาจะมาผมน่าจะได้อยู่400 โลซึ่งโดยตามหลักปกติเนี่ย400ถึง600 โลคุณจะได้5ดาว โดยตามหลักปกติคุณจะได้5ดาวแต่ผมดูก่อนผมอาจจะเอาแค่2ดาวพอ อะไรเงี้ยเลยเดี๋ยวที่เหลือก็ยัดเศษคือก็ไม่ต้องรีบละเพราะมัน2ดาวแล้วไงส่วนที่เหลืออาจจะเอาไปเปิดราชินีแม่มด อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเก็บไว้เปิดยามิเขียวเพราะว่าส่วนตัวผมมองว่าตอนนี้มันเป็นตู้ยามิเขียวใช่ไหม แล้วประเด็นก็คือว่าหลังแอสตาไปอ่ะมันอาจจะไม่นานยามิเขียวมาซึ่ง ยามิเขียวราชินีแม่มดแอสตา3ตัวนี้มันเล่นคู่กันราชินีแม่มดทำให้ ลดเลือดติดเลือดไหลอ่ะแล้วยามิก็ skill ปึ้ง มันก็จะ cooldown อ่ะเอ้ยมันจะติด stun ยกตี้เลยอ่ะ หลังจากนั้นก็ชนะแบบมั่วๆสบายๆเลยคือจูเลียสอาจจะไม่ได้ใช้ใน patch นี้แต่จูเลียสเราก็ยังเอาไปลงบอสลงดันลงอะไรต่างๆอยู่ดีถูกไหมนั่นแหละครับอนาคตมันอาจจะเป็นตี้แบบวันทอสยามิโตนี้ราชินีแม่มดและแอสตามันอาจจะเป็นอย่างนั้นแทนแล้วนะในอนาคตซึ่งหมายความว่าที่เรามีตอนนี้อาจจะไม่ได้เล่นเลย นี่ย้ำว่า PVP นะ ส่วนบอสก็เล่นตามปกติยังไงก็ได้เล่นได้ใช้อยู่แล้วนั่นเองนะครับอ่ะก็น่าจะครบเป็นประมาณนี้นะสำหรับอัปเดตข่าวและควรทำอะไรในอนาคต ย้ำดีๆไม่เกิน15วันนี้มันจะมาแล้วนะครับวงเล็บใหม่ถ้าไม่มาก็ไม่เป็นไรเพราะอย่างน้อยเนี่ยคุณมีเพชรเพื่อไปเปิดยามิเขียวราชินีแม่มดอะไรแล้วไงมีก่อนแต่ไม่ใช่แบบถึงเวลาไม่มีแล้วแม่งเติมเป็นหมื่นเพื่อเอามันก็อาจจะไม่คุ้มก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ครับ